สวัสดีครับเรียนจีนพื้นฐานกับครูอาสานะครับวันนี้มาเจอกับครูอย่างเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมา ดูกันนะคำว่าร่างกับคำว่าเก๋นะฮะทั้งสองตัวนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรในเมื่อมันแปลว่าให้ทั้งคู่นะครับเรามาดูกันนะครับ คำแรกคำว่าร่าง ร่าง แปลได้สามความหมายในความหมายมีว่าให้ความหมายที่หนึ่งแปลว่าให้ ความหมายที่สองแปลว่ายอมนะร่างแปลว่ายอมความหมายที่สามร่างแปลว่าหลีนะฮะลองฟังดูนะครับมีอะไรบ้างนะฮะร่าง谁让你说ใครให้คุณพูด谁让你说ใครให้คุณพูดหรือว่าใครให้เธอพูดเหมือนกันนะฮะคุณกับเธอเนี่ยคนจีนใช้หนีนะครับ谁让你说ใครให้เธอพูด谁แปลว่าใคร谁แปลว่าใคร让แปลว่าให้พวกเราจำไว้นะครับคำว่าร่างตัวนี้เป็นลักษณะของคำสั่งแม่ให้ฉันไปตลาดใครให้เธอพูดใครให้เธอกินนะใครให้เธอมาบ้านฉันเป็นคำสั่งไม่ได้เป็นการให้ในลักษณะสิ่งของนั้นให้คนละตัวกันนะครับ你说เขาบอกว่าใครให้เธอพูด谁让你说ใครให้เธอพูดนะครับทุกท่านสามารถดูจากสีที่ครูหยางทำไว้ว่าตัวไหนแปลว่าอะไรนะครับโดยเฉพาะคำว่า说แปลว่าพูด说แปลว่าพูดนั่นเองนะครับต่อไปนะฮะ我不让你走ฉันไม่ให้เธอไป我不让你走ฉันไม่ให้เธอไป我ฉัน不ไม่อันนี้ต้องออกเป็นเสียงสองนะครับในพินตัวนี้ครูยังไม่สามารถพิมพ์เป็นเสียงสองได้ฝากพวกเราแก้ด้วยนะฮะ我不让สีแดงแปลว่าให้你走ให้เธอไปนะฮะฉันไม่ให้เธอไป我不让你走ฉันไม่ให้เธอไปนะฮะไม่ได้เป็นการให้สิ่งของเห็นไหมครับมันเป็นคำสั่งบอกว่าฉันไม่ให้เธอไปนะนางเอกในหนังจีนนะนางเอกไม่ยอมให้พระเอกออกไปสู้รบนะนางเอกก็เลย จับมือพระเอกไว้บอกว่า我不让你走ฉันไม่ให้เธอไปนะครับ走ตัวนี้แปลว่าไปซึ่งหลายท่านก็สับสนกับคำว่า去走กับ去แปลว่าไปทั้งคู่จำดีๆว่า走มักจะไปแบบไม่มีจุดหมายปลายทางอย่างเช่นเขาไปแล้วถ้า走了ไปไหนไม่ได้บอกถ้า走了เขาไปไหนไม่ได้บอก走ตัวนี้นอกจากแปลว่าไปแล้วมันจะแปลเป็นกริยาคือเป็นการเดินได้ด้วยนะ走路ก็เดินถนนนะฮะ走路ก็เดินถนนนะครับ走ไปนะ走ไปนะ去คือการไปในลักษณะมีจุดหมายปลายทางเช่น去中国去清迈去找朋友เป็นต้นนะฮะมักจะบอกว่าไปไหนด้วยแต่คำว่า走นี่คือการไปลักษณะใกล้ๆโดยเน้นในเรื่องของการเดินมากกว่าเช่นเพื่อนบ้านมาเดินมาบ้านเราแล้วถามว่า คุณหยางไปไหนแล้วอ๋อเขาไปแล้วเขาเดินไปแล้วถ้า走ละนั่นเองนะครับ ต่อไป让我来看看ให้ฉันดูหน่อยซิ让我来看看ให้ฉันดูหน่อยซิ让แปลว่าให้我来我来แปลว่า我来แปลว่ามาฉันเอง我来ฉันเองข้างข้างดูหน่อยซิข้างตัวเดียวแปลว่าดูนะฮะข้างตัวเดียวแปลว่าดูแต่ถ้าข้างข้างดูหน่อยซิ让我来看看มาให้ฉันดูหน่อยซินะเช่นลูกเราร้องไห้อยู่นะก็เลยบอกว่ามาพ่อดูหน่อยซิเป็นอะไร让我来看看ให้ฉันดูหน่อยซิ让他进来ให้เขาเข้ามานะในหนังจีนฮะมีคนคนหนึ่งกำลังเคาะประตูหน้าห้องท่านประธานนะฮะแต่ปรากฏว่ารปภไม่ให้เข้าแล้วเขาก็โวยวายอยู่ตรงนั้นแหละจนท่านประธานบอกว่าอ่ะให้เขาเข้ามา让他进来ให้เขาเข้ามา让他ให้เขา进来เข้ามา让他进来ให้เขาเข้ามานะครับ所以ดังนั้นคำว่า让แปลว่าให้ในลักษณะของการอนุญาตว่าให้หรือไม่ให้อย่างนี้นะครับแต่มันไม่เป็นการให้สิ่งของนะครับเน้นย้ำว่าไม่ได้เป็นการให้สิ่งของนะฮะ让他进来แปลว่าให้เขาเข้ามา让他ให้เขา进来เข้ามานะครับ进ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าเข้า来แปลว่ามา让他进来ให้เขาเข้ามานั่นเองนะครับ我让你ฉันยอมให้เธอ我让你นะฉันยอมให้เธอเลยนะ我让你นะฉันยอมให้เธอนะ我ฉัน让ยอมให้เลยนะยอมให้เธอเลย让ในที่นี้แปลว่ายอมละ我让你ฉันยอมเธอนะฮะอย่างเช่น กรณีที่ว่า แข่งฟุตบอลเนี่ย นะครับเขาเก่งกว่าเรานะเขาก็บอกว่าเขายอมให้เรานะเขาต่อให้เราอย่างเงี้ยนะ你让我你让我三个球นะคุณต่อให้ผม3ลูกนะ让แปลว่าคือการยอมนะยอมให้ต่อให้นั่นเองนะครับ我让你ฉันยอมให้เธออย่างเช่นเราชอบผู้หญิงคนเดียวกันแต่ว่าเขาเป็นเพื่อนรักเราอ่ะเราก็เลยยอมให้เพื่อนอ่ะ我让你ฉันหลีกให้เธอนะฉันยอมให้เธอนั่นเองนะครับ ต่อไป你不用让我คุณไม่ต้องหลีกให้ฉันคุณไม่ต้องยอมให้ฉัน你不用让我คุณไม่ต้องยอมให้ฉันเลย你คุณ不用ไม่ต้อง让我ยอมให้ฉันหรือว่าหลีกให้ฉันไม่ต้องยอมฉันเลยนะ你不用让我ในหนังจีนก็เหมือนกันนะในกระบวนการเนี่ยก็คืออย่างเช่นมีพระเอก กับศิษย์พี่เนี่ย ท้าประลองกันนะฮะสู้กันนะฮะพระเอกเนี่ยอาจจะอ่อนกว่านะฮะพระเอกเลยบอกกับศิษย์พี่ว่าคุณไม่ต้องยอมไม่ต้องออมมือผมนะ你不用让我你不用让我คุณไม่ต้องยอมให้ฉันเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะฮะลองดูนะฮะคราวนี้แปลว่าหลีกละ对不起นะฮะขอโทษนะครับ对不起ขอโทษนะครับ对不起แปลว่าขอโทษนะครับหลายคนบอกว่า不好意思ได้ไหมครับได้ครับ不好意思เป็นการขอโทษในลักษณะที่เราไม่ได้ผิดแต่เป็นการพูดด้วยความเกรงใจเป็นการ excuse me เป็นต้นแต่ถ้า对不起ก็คือ sorry นะขอโทษในลักษณะเราผิดอะไรอย่างนี้นะ请让路ขอความกรุณาหลีกทางหน่อยได้ไหมคะ请ขอความกรุณา让路หลีกทางได้ไหมคะ对不起ขอโทษนะครับ请让路ขอรบกวนหลีกทางหน่อยนะครับช่วยหลีกทางให้หน่อยนะฮะ让แปลว่าหลีกนะเห็นไหมฮะ让แปลว่าหลีก让路หลีกทาง请让路ขอความกรุณาเนี่ยช่วยหลีกทางหน่อยได้ไหมครับ请让路นะครับต่อไปคำว่าหลีกเหมือนกันนะฮะ让开อย่างเช่นว่ามีคนมาขัดขวางเราอยู่แล้วเราแบบว่ารำคาญนะหลีกไป让开让开让开หลีกไปหลีกไปหลีกไปในหนังจีนนะฮะถ้าขุนนางใหญ่โตมา รถกำลังเขาเรียกว่าไงฮะรถม้ากำลังวิ่งอยู่ที่กลางท้องถนนที่ตลาดนะฮะพวกลูกน้องก็จะไปอยู่ข้างหน้าบอกหลีกไปหลีกไปหลีกไป让开让开让开แปลว่าหลีกไปหลีกไป让开แปลว่าหลีกไปหรือว่าหลีกทางนี่让开นะครับ ต่อไป คำว่า给给ก็แปลว่าให้คราวนี้เมื่อกี้เราเป็นร่างไปแล้วนะร่างเป็นการให้ในลักษณะออกคำสั่งว่าไม่ให้เธอไปนะใครให้เธอพูดใครให้เธอกินนะให้เขาเข้ามาร่างทาจิ้งหลายแต่ต่อไปคำว่าเก๋ เก๋ตัวนี้เป็นการให้ในลักษณะให้สิ่งของให้สิ่งของทำให้เธอนะฮะให้สิ่งของและทำเพื่อเธอทำให้เธอนั่นเองใช่เก๋นะครับอ่านว่าเก๋เก๋เก๋นะฮะเก๋แปลว่าให้นะครับเรามาดูรูปแบบประโยคนะครับ谁送给你ใครมอบให้คุณ谁送给你ใครมอบให้คุณนะฮะอย่างเช่นสามีเห็นภรรยาได้ของขวัญกลับมานะสามีเอาเชิงแบบหึงๆนิดนึงนะฮะ这礼物谁送给你ของขวัญชิ้นนี้这นี้礼物ของขวัญ礼物ของขวัญ谁ใคร送给你มอบให้เธอนะฮะ谁送给你ใครมอบให้เธอ谁แปลว่าใครถูกต้องไหมฮะส่งแปลว่าส่งหรือแปลว่ามอบส่งตัวนี้แปลได้สองความหมายแปลว่าส่งหรือแปลว่ามอบนะส่งแปลว่าส่งหรือแปลว่ามอบ谁送给你ใครมอบให้เธอ谁送给你ใครมอบให้เธอนะครับ ต่อไป给礼物给礼物นะฮะให้ของขวัญ给礼物ให้ของขวัญ新年了爸爸给礼物นะปีใหม่แล้วคุณพ่อนะให้ของขวัญ新年了ปีใหม่แล้ว爸爸给礼物พ่อให้ของขวัญนะ新年了爸爸给礼物นะคุณพ่อให้ของขวัญนั่นเองนะครับ ต่อไป我还给你我还给你我还给你还นะฮะ n นอหนูนะฮะ我还给你ฉันคืนให้เธอนักเรียนน้องๆนักเรียนคนไหนที่อ่านเป็นฮะตัวนี้ปกติเอาว่าหายนะตัวสีเขียวตัวนี้คืนตัวนี้ปกติเอาว่าหายที่แปลว่ายังนะ还没有吃ยังไม่ได้กิน还在ยังอยู่还是หรือว่าแต่ในกรณีนี้ไม่ได้อ่านว่าหายต้องอ่านว่าหวหว我还给你ฉันคืนให้เธอเห็นไหมเก่งเป็นการลักษณะของกริยาของการให้เก่งตัวนี้เป็นกริยาของการให้เช่นให้ตังเก่เฉียน ให้ตังเก่เฉียนนะฮะเห็นไหม เก่แปลว่าให้谁给你ใครให้เธอ ในกรณีนี้บอกว่าฉันคืนให้เธอ我还给你ฉันคืนให้เธอ我还给你ฉันคืนให้เธอ还คืน给เธอ你คืนให้เธอ我还给你ฉันคืนให้เธอนั่นเองนะครับ还给แปลว่าคืนให้นะครับ เห็นไหมครับพวกเรามันไม่ได้ยากนะฮะสำหรับท่านไหนที่มาใหม่นะครับครูอยากให้พวกเราช่วยฟังหลายๆรอบทวนหลายๆรอบที่สำคัญต้องฝึกแต่งประโยคฝึกแต่งประโยคบ่อยๆนะครับผมจะบอกเสมอว่าความจำไม่ดีต้องอาศัยความเคยชินนั่นก็คือต้องมาฟังบ่อยๆฟังซ้ำๆแล้วเราจะชินนะครับ我还给你นะครับ把我的爱情还给我还给我คืนให้ฉัน还给我คืนให้ฉันนะฮะ把我的爱情还给我ความรักของฉันเนี่ยคืนให้ฉันนะ爱情ความรัก还给我คืนให้ฉันนั่นเองนะครับฝากทุกท่านนะครับท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะฟังแล้วอย่าลืมช่วยคอมเมนต์ให้ครูนิดนึงฟังแล้วอย่าลืมช่วยคอมเมนต์ให้ครูนิดนึงนะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อ ไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ